ธรรมะนำชีวิต ข้อคิดแบบเซน ผู้เขียน พระมหาเถราจารย์ซิงหยุน ตอน 過程與結果 ขั้นตอนและผลสรุป เมื่อมีการเริ่มต้นที่ดี เท่ากับสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะทำอะไรสักเรื่อง ก็ต้องมีขั้นตอนและมีผลสรุปที่แน่นอน บางครั้งขั้นตอนดี ผลสรุปไม่ดี บางครั้งขั้นตอนไม่ดี แต่ผลสรุปออกมาดี เช่นการเลี้ยงดูบุตรธิดา ส่งเสียให้ได้รับการศึกษา ทั้งนี้ล้วนเป็นเรื่องดี แต่สุดท้ายลูกกลับเดินออกนอกลู่นอกทาง เป็นกบฏต่อประเทศชาติ เป็นโจรผู้ร้ายกระทำผิดกฎหมาย จากขั้นตอนที่เฝ้าวางไว้อย่างดี ผลสรุปสุดท้ายกลับออกมาไม่ดี แต่ก็มีสามีภรรยาบางคู่ ไม่มีบุตรธิดา ไปเก็บเด็กข้างถนนมาเลี้ยง เนื้อตัวสกปรกมอมแมม ก้าวร้าวเกเร หลังจากผ่านการเอาใจใส่อบรมสอนสั่ง เด็กน้อยกลายเป็นเด็กฉลาดเชื่อฟัง ไม่เพียงกตัญญูต่อพ่อแม่บุญธรรม ยังให้ความช่วยเหลือเพื่อนบ้าน ขยันทำการงาน สร้างหลักปักฐานให้ครอบครัว นี่ผลสรุปออกมาดี สุภาพสตรีบางคน ตอนแรกทำยังไงก็ไม่ยอมแต่งงานกับชายผู้นั้น แต่หลังจากแต่งงานแล้ว ต่างมีความรัก มีน้ำใจให้กัน แบบนี้ขึ้นต้นมีขั้นตอนไม่ดี ลงท้ายกลับได้ผลสรุปที่ดี แน่นอนว่ายังมีชายหญิงจำนวนไม่น้อยที่รักใคร่รู้ใจกัน สาบานว่าจะไม่แยกจากกัน แต่แต่งงานกันได้ไม่นานกลับแตกแยกหย่าร้างกัน บางครั้งอาจกลายเป็นความเคืองแค้น นี่คือขั้นตอนดี แต่ไม่แน่ว่าจะได้ผลสรุปที่ดีตามมา หรือเช่นในไต้หวันที่ต้องการดำเนินการเลือกตั้งแบบประชาธิปไตย คัดเลือกคนดีมีความสามารถ ความตั้งใจนี้เป็นขั้นตอนที่ดี แต่ผลสรุปกลับเลือกได้คนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว พวกบ้าอำนาจ นี่คือผลสรุปที่คาดคิดไม่ถึง บางทีขั้นตอนไม่ดีผลสรุปออกมาดีก็มี เช่น จักรพรรดิฉินซีที่สร้างกำแพงเมืองจีน หรือจักรพรรดิสุยหยางตี้ที่ขุดคลองคมนาคม ขั้นตอนคือเกณฑ์แรงงานประชาชน ผลาญเงินในท้องพระคลัง ประชาชนยากจนข้นแค้น แต่ผลสรุปคือความเข้มแข็งในการป้องกันประเทศชาติ ภาคเหนือและภาคใต้เชื่อมต่อถึงกัน สร้างความเจริญรุ่งเรืองแก่เศรษฐกิจการค้า เพราะคลองที่ขุด เป็นเวลานับพันปีที่ลูกหลานคนรุ่นหลังได้รับประโยชน์จากการนี้ เรื่องราวต่างๆในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ดีสุดๆหรือเลวสุดๆไม่ว่าเรื่องอะไรย่อมต้องมีคนเสียเปรียบและมีคนได้เปรียบเช่นการสร้างตึกใหญ่สักหลังวิศวกรคนงานต้องทุ่มเทแรงกายเหนื่อยยากแสนสาหัส แต่เมื่อสร้างเสร็จแล้วผู้เข้าอยู่อาศัยมีความสงบร่มเย็นอย่างนี้คือผลสรุปออกมาดี การทำอะไรต้องคิดว่ามีผลสรุปออกมาดีในระหว่างดำเนินการตามขั้นตอนจึงมีความรอบคอบระมัดระวังเป็นไปตามขั้นตอนและได้ผลสรุปออกมาดี บางครั้งได้ลงทุนลงแรงไปแล้วพยายามทำอย่างสุดจิตสุดใจแล้วแต่เพราะไม่ยืนหยัดยึดมั่นละทิ้งกลางคันเป็นผลให้เกิดความเสียหาย ฉะนั้นถ้าสามารถทำไปตามขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบ จึงจะได้ผลสรุปที่ดีออกมา คนสมัยนี้ทำอะไรก็ถือเอามาตรฐานวิทยาศาสตร์เช่นทำการค้าต้องทำการสำรวจตลาดประเมินต้นทุนแผนการขยายในอนาคตวัตถุดิบคนงานกำหนดขั้นตอนอย่างรอบคอบแม้แต่ผู้ร่วมทุนก็ยังคำนึงว่ามีเป้าหมายเหมือนกันหรือเปล่ามีคุณธรรมครบสมบูรณ์ไหม ถ้ามีการวางขั้นตอนที่รัดกุมเช่นนี้ย่อมได้ผลสรุปที่ดีแน่นอน จะทิ้งให้เป็นเรื่องของโชคชะตาบันดาลไปไม่ได้ ทุกอย่างควรตรึกตรองให้รอบคอบ ดังคำที่ว่าเมื่อมีการเริ่มต้นที่ดีเท่ากับสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง ฉะนั้นการมีขั้นตอนที่รอบคอบรัดกุมย่อมมีความสำเร็จเป็นผลสรุปแน่นอน